ต้องบอกว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้ของอันโตนี่ครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับโอ้โหล่าสุดหลุยส์ซาฮาอดีตแข้งแมนยูซัดใส่เดอะหมุนอันโตนี่ครับ บอกว่าฟอร์มห่วยวันห่วยคืนอย่างต่อเนื่องครับเอริกเทนฮากต้องรับผิดชอบซะแล้วนะครับ ทางด้านของหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนยูมองว่าเอริกเทนฮากครับมีส่วนต้องรับผิดชอบนะกับผลงานที่แย่วันแย่คืนของอันโตนี่ตอนนี้ ฤดูกาลนี้ดาวเตะชาวบราซิเลียนอย่างอันโตนี่ครับไม่สามารถทำแอสซิสต์หรือยิงประตูในการลงเล่น 21 นัดรวมทุกรายการได้เลยนะครับก็คือลงเล่น 21 เกมทุกรายการเขาทำแอสซิสต์หรือว่าประตูไม่ได้เลยนะครับส่วนทางกับค่าตัวมหาศาลครับ 85 ล้านปอนด์ของอันโตนี่หลุยส์ซาฮาครับมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับแพดดี้พาวเวอร์พูดถึงฟอร์มของอันโตนี่เขาบอกว่า มันมีความดื้อรั้นในแนวทางที่อันโตนี่กำลังเล่นอยู่ เวลาที่คุณมีสไตล์การเล่นที่ถูกคาดเดาได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลงมันไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองกุนซือของเขาหรือว่าทีมงานของเขาทุกคนต่างมองเห็นว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง แต่ว่าอันโตนี่ไม่ยอมทำไม่ยอมเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ดันทุรังให้เขายืนปีกขวาอยู่ได้อันโตนี่ก็ยังทำแต่เรื่องเดิมๆผมขอโทษนะในจุดใดจุดหนึ่งมันกลายเป็นความรับผิดชอบของผู้จัดการทีมด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติบางทีเขาอาจจะลองส่งนักเตะไปยืนทางฝั่งซ้ายดูแล้วให้ใช้เท้าซ้ายมหัศจรรย์เปิดบอลเข้ามาในระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลัง พวกเขามีกองหน้าที่พร้อมจะจู่โจมในพื้นที่บริเวณนั้นก็คือรัสมุสฮอยลุนซึ่งพวกเขาก็จะมีโอกาสที่ดีกว่าลูกครอสปวกเปียกหรือการตัดเข้าในและยิงจากขวาของอันโตนี่แบบนั้นโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่แฮดุกนะครับหลุยส์ซาฮาได้พูดถึงอันโตนี่นะครับต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิมครับต้องเปลี่ยนแล้วก็ผู้จัดการทีมต้องรับผิดชอบด้วยนะครับที่ทำให้แบบนั้นนะครับ ต้องลองดูนะยืนฝั่งขวาไม่ได้ ปัญหามันมีก็ไปยืนฝั่งซ้ายดูอะไรประมาณนั้นช่วงกันแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของอันโตนี่ตอนนี้ครับยังไม่เกิดเลยในฤดูกาลนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม